สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ครับ วันนี้ rare item BMW Series เจ็ด ปี สองพันสี่ ครับ หายากมาก สภาพดีๆนะครับ พร้อมขี่พร้อมใช้ ระบบไฟฟ้าใช้งานดีเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีนะครับ วันนี้เปิดราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวยฟุ้งฟิ้งเลยนะครับ ภายนอกกริบยังไม่พอครับ ภายในสวยใสกว่า พอเข้ามาดูภายในเหมือนรถใหม่ยังไงไม่รู้นะครับ โอ้โห มีความหรูหรา มีความคลาสสิกของรถ BMW นะฮะ ยังน่าใช้อยู่นะครับ คันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด พร้อมขี่พร้อมใช้ ส่วนใครที่ยังบอกว่าอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ย ยังคงจัดได้อยู่นะครับ แต่ก็ขึ้นกับเครดิตของแต่ละคน ลองมาพูดมาคุยกันดูนะครับ ใครอยากได้ BMW Series เจ็ด rare item แบบนี้นะ สวยๆ ใสๆ สีบรอนซ์ออกขาวๆหน่อยนะ ล้อแม็กยิ่งสวยครับเพื่อนๆ ไฟต่างๆเนี่ยยังใสกิ๊กเลยนะครับ โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆ ราคาน่าสนใจมาพูดคุยมาสื่อสารมาต่อรองกันดูก่อนนะครับ ขับลองดูนะครับ เพราะว่าระบบช่วงล่างดีมาก ขับเนียนๆนุ่มๆเลยนะ เครื่องค่อนข้างดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขับไปไม่ต้องซ่อมนะครับผม คันนี้สวยจริง พร้อมใช้จริงนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถจอดอยู่ลาดพร้าวนะครับเพื่อนๆนะครับ เฮียเข้าใจดีครับ มีระบบเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ การรับประกันนะฮะ ให้ข้อมูลให้คำปรึกษาทั้งไฟแนนซ์ทั้งจัดสดนะครับ มาดูนะครับ คุณอาจจะได้รถ rare item สุดสวยคันนี้เป็นเจ้าของนะครับ แอดไลน์มาเลยที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆรีบเลย